UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด 24 ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ID ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ตแล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด line55 นะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง 20 บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ PC ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ผมนิจิคนหนึ่งเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเรียนเองนะครับ วันนี้อยู่กับคลิปพิเศษนิดนึง เพราะว่าหลังจากที่ผมลงคลิป ID4 ที่เปิดกาชาไปเนี่ยนะครับ ก็มีท่านหนึ่งนะครับทักมาในเพจแล้วก็ขอให้เปิดกาชาให้หน่อย ซึ่งก็รับคำบัญชาฮะ เปิดให้ได้แน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ 3,000 รูบี้ครับกับ ID ของคุณฤทธิ์นั่นเองนะครับเขาส่งมาให้นะครับในวันนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะดวงดีนะครับได้เกียร์กี่ชิ้นนะครับได้รองเท้ากี่อันได้ดาบกี่อันนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันนั่นเองเนาะมาดูรีวิว ID นี้กันสักนิดหนึ่งนะครับโอ้ ID นี้นะครับก็ค่อนข้างดีนะมีอิสนะฮะมีอิสนะเอาหมุนไปแล้ว <laughs> หมุนแล้วมีอิสนะครับมีบอสมีไมกี้โอ้โหเรียกได้ว่า โหทีมนี้ต้องการเกียร์ครับ ทีมนี้ตัวค่อนข้างครบนะครับค่อนข้างครบและเล่นได้ดี แต่ว่าเกียร์เนี่ยยังไม่มีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดเกียร์ให้เขาเองนะมา 3,000 รูบี้นะครับเขาเคยเปิดไปบ้างหรือยังนะครับขอดูหน่อยสิ ขอดูหน่อย special กาชานะครับอย่าง15 รอบ 3,000 รูบี้ครับเหลือ 5 รูบี้วันนี้จะเต็มครับไปกดไปที่รองเท้าสัก 3 รอบก่อนนะครับสูตรเรานะสัก 2-3 รอบนะอ่ะไปเลยฮะยาวๆครับ 3,000 รูบี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถจั่วนะครับได้รองเท้านะครับมาให้บอสหรือเปล่าเพราะ ID นี้ก็มีบอสเหมือนกันนี่นะครับมาโอ้โห พูดถึงรองเท้า มันมาเลยอันแรกคุณพระคุณเจ้ามาอะไรขนาดนี้ครับไม่เอาสิขอรองเท้า8ดาวแทนได้ไหมอ่ะ8ดาว มาเป็นหมวกเลยโอ้โหคุณพระเฮิบ เขาโดนแน่นอนก็ได้เพราะว่า ID นี้เนี่ยเป็น ID ที่เรียกได้ว่าโดนแน่นอนยังไม่มีนะครับแล้วผมคิดว่าถ้า ID นี้เนี่ยได้ดาบไปสักชิ้นหนึ่งเนี่ยน่าจะทำให้ทีมเขาพัฒนาไปได้เยอะนะครับอ่ะมาดูกัน โห นี่คือมันจะออกแต่5ดาวล้วนเลยเหรอเฮ้ย <laughs> เฮ้ยขออย่างน้อยฮะรองเท้า1อันดาบ1อันก็พอนะครับให้มันพอคุ้ม 3,000 รูบี้หน่อยนะเพราะว่าถ้าเป็น 3,000 รูบี้เนี่ยดาบ1อันรองเท้า1อันเนี่ยมันจะถือว่าคุ้มแล้วนั่นเองนะครับอ่ะมาแล้วอาพรของเล่าปี ออกประจำออกจริงๆเลยอันนี้จะออกอะไรเยอะแยะมากมายฮะใช้ก็ใช้ไม่ได้ฮะไปย่อยได้อย่างเดียวโอ้โหอันนี้ไม่เอาสิ ขอโคนระโบหน่อย7ดาว มาเป็นแบบ 4-5 ดาวไปเลยนะครับไม่เอาสิ รองเท้ามา โอ้โหมันก็มากำไรเหมือนกันเข็มคงเข็มขัดอันเดียวกันเลย โอ้โหเป็นกางเกง รองเท้าจริงๆด้วยครับแต่เป็นรองเท้ารถแร่รองเท้าปีกเมฆโอ้โหเขาน่าจะมีเยอะแล้วแหละนะครับทีมระดับนี้ ขอโอ้โหเกือบเฮแล้วฮะเป็นดาบเป็นกันครับแต่ว่าเป็นกระบี่ของเล่าปีนะเล่าลงเตรียมยังไม่มาเนี่ย โอ้โห สองรอบทำไมมันเงียบแบบนี้ อะไรกันนี่ โอ้โหขอมาสลับตู้มาตู้นี้บ้างมาเผื่อมันจะมาหลุดในนี้บ้างนะ ดึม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 ก็ไม่รู้ว่าจะได้เหมือนในคลิปที่แล้วไหมนะครับในคลิปที่ลงไปเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะดวงเราดวงเข้าดวงออกนะฮะ ที่ผมเปิดให้เนี่ยนะครับผมก็คือบอกเขาแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวไปดูคลิปในช่องก่อนนะครับว่าก่อนที่จะให้เปิดเนี่ยไปดูก่อนนะครับเพื่อตัดสินใจอีกรอบนึงนะครับว่าแบบเอ้ยจะให้ผมเปิดจริงไหมนะครับเพราะว่าผมก็รู้ตัวดีว่าเวลาเปิดกาชาเกียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเกลือแค่ไหนนั่นเองเห็นไหมโคตรเกลือเลยอะ ไม่ท้อไม่ย่อท้อครับต่อความยากลำบากครับอะไรนะลูกเสือลูกเสือ <laughs> ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากครับไป เหลืออีก 2,400 รูบี้ครับเรามาแค่นิดเดียวอยู่เลยนะครับมา ออกมาเถอะรองเท้านะครับอยากให้คนดูทางบ้านเนี่ยนะครับอยากให้ผู้เล่นคนนี้เขาโหดบ้างนะครับถ้าเขาได้รองเท้ามาเนี่ยไอ้บอสเขาจะแบกขึ้นไปแบบเพชร1 master อะไรเงี้ยนะครับคือแบกได้เลยนะถ้าเขาได้รองเท้ามาให้บอสเนาะ แต่อย่างใด ขอโดนแน่นอนสักชิ้นหนึ่งก่อนได้ไหมอ่ะ7 ดาวมาหน่อย โอ้เกราะมาเลย โอ้โห คุณพระฮะหมดแล้วฮะหมดแล้วหมดแล้วโอ้ตายแล้ว เอาไงดี มากดยกเลิกสัก7 ครั้งมา1 2 3 4 5 6 7มายกเลิก7 ครั้งครับกับรองเท้า ดึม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 จงมาสถิตในดีนี้เถิด มาแล้วฮะสร้อยอะไรกันเล่าไม่เอาเอารองเท้ามืด โอ้โหขอทานนกแก้วครับรองเท้า ทวน นี่มันเหลือเหล้าลงเตี๊ยมอย่างเดียวที่มันยังไม่มาเนี่ยโอ้โหทำร้ายมากเลย GM ครับ ไอดีนี้เขาจะได้เกิด อย่างน้อยให้เขาได้มีเกียร์ดีๆใช้หน่อย โอ้โหนี่เราหมดไปแบบ เยอะแล้วนะเนี่ยนี่1,000เลยนะ1,000นี่แม้แต่6 ดาวยังไม่ออกเลยนะโคลโบบ้าไปแล้ว เอ้ย ออกมาหน่อย เกราะฟินิกซ์รองเท้า โดนแน่นอน ดาบของเคียวกะก็ได้ โอ้โหออกธนูมาเลยทีเดียวเชียว ต่างหู นาฬิกา โอ้โห เจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินเจ้าของไอดี <laughs> ถ้าเจ้าของไอดีที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ผมว่าน่าจะแบบโอ้โหตายแล้วชักดิ้นชักงอแล้วตอนนี้นะครับรูบี้ที่อุตส่าห์เก็บมา โอเค ได้เกิดแล้วได้เกิดแล้ว อ่ะนะครับอย่างน้อยนะครับ ID นี้เนี่ยยังไม่มีโดนแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นถ้าใส่ให้บาวล็อกนะครับถ้าใส่ให้ไอตัวบอสเนี่ยถ้าบอสเป็น9ดาว max หรือ hyper max เนี่ย damage มันจะเยอะมากอ่ะสบายใจแล้วครับคุณฤทธิ์ครับได้โดนแน่นอนมาแล้ว1ชิ้นนะครับสามารถที่จะอัปเกรดทีมได้แล้วนั่นเองนะครับโอ้ใจหายเกือบจะแบบ คิดว่าจะไม่ได้แล้ว <laughs> มาดวงกำลังมาครับไปกันต่อครับ แล้วเหลือรองเท้าครับที่ยังไม่ออกตาม rate โอ้ย แหมได้มาแล้วครับอันนี้ถือว่าเป็นกำไรเป็นกำไรเนาะเป็นกำไรไปแล้วกันนะครับโอ้โหได้ยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้เสียงดังเสียงดัง ได้ดาบมาแล้ว1ชิ้นนะครับอ่ะสบายใจได้แล้วฮะคุณฤทธิ์ครับคุณฤทธิ์สามารถที่จะเกิดได้แล้วนั่นเองนะครับโดนแน่นอนของธาตุไม้ได้มาแล้วนะ ฮึบ มาเราเหลือรองเท้าเลยครับอีก 1,600 รูบี้ใช่ไหมรองเท้าครับต้องมา เฮ้ยแต่ว่าถ้าได้ดาบธาตุไฟก็ดีนะเขาจะได้แบบไปใส่ให้ทีมเขาได้ออกหลุดเหล็กสักชิ้นนึงไหม รองเท้าจริงๆด้วยครับออกดีจังเลยรองเท้า อะไรอยู่เนี่ยรองเท้าคือออกดีจังเลยอ่ะ เสื้อ ขอรองเท้า8ได้ไหมอ่ะรองเท้า8ไม่ออกเลยอ่ะนะครับ อีก 1,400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  ครับ 1,400 โรเบ้ อ่ะได้กระเป๋ามาอะไรกันนี่ไม่เอาสิหูสายฟรีเขามีกันเยอะแล้วนะครับผู้เล่นใหม่เขามีกันแบบถมถืดแล้วขอ8ดาวหน่อยมา ได้8ดาวมาแล้ว1ชิ้นครับแต่ยังไม่ใช่สิ่งที่แบบเราเล็งจริงๆนะครับเราเล็ง รองเท้าครับถ้าได้รองเท้ามาตอนนี้คือโหดมากนะบอกเลยถ้าไอดีนี้ได้รองเท้ามาอีกอันนึงเนี่ยนะครับโอ้โหบอสใส่โดนแน่นอนนะครับใส่อันเมื่อกี้แล้วใส่รองเท้าอัปเกรดธาตุอีกโอ้โหไอดีนี้ไปได้อีกไกลครับ โอ้โหแล้วมันเสื้อเบิ้ลเลย แล้วมันเสื้อเบิ้ลเลยโอ้ my god อีก 1,200 รูบี้ นะครับโอ้โห เราไม่อยากลุ้นอะในกล่องการันตีมันยากนะกล่องการันตีได้8ดาวอะผมว่ายากอยู่นะครับอึ๊บ โอ้ ล่มคล่องตัวลีโอนาร์ดเฮ้ย มันไม่มี เพิ่มโอกาสต่อไอ้พวกเนี้ย ขอ รองเท้ามืด อันนี้คือโอ้ ขอรองเท้ามืดดิไอ้พวกนี้จะมาทำไมอัด แน่จริงนะแน่จริงออกนาฬิกาไอ้นาฬิกาเบนเทนมาดีแน่จริงอะ ฮะถ้าแน่จริงอะ โอ้โหออก8ดาวของกบไปแล้วถึง2ชิ้นด้วยกันโดนแน่นอน1ชิ้นครับเฮ้ยทำไมแบบมันมา อยู่ๆมันก็มาเรื่อยๆคืออะไรกันนี่อะไรกันใน5รอบสุดท้ายครับ 1,000 รูบี้แล้วก็กล่องการันตีครับรองเท้าขอระหว่างทางสักชิ้นหนึ่งก่อนได้ไหมรองเท้าให้มันได้แน่ๆก่อนนะครับอยาก mission complete มากเลยเขาอุตส่าห์แบบให้มาเปิดตั้ง 3,000 รูบี้ โอ้โหแหวนครับ รองเท้ามืด โอ้โหหน้านี่จะมืดแทนรองเท้ามืด สร้อยโอ้โห800แล้วอะ รองเท้าไม่ได้ไม่เป็นไรขอโดนแน่นอนอีกสัก1ชิ้นได้ไหม นะครับอย่างน้อยเนี่ยได้โดนแน่นอนเพิ่มอีกมาชิ้นหนึ่งเนี่ยโดนแน่นอน2ชิ้นกับทีมที่ระดับแบบนี้นะครับเขาจะได้ขึ้นลีกไปได้ไกลกว่านี้อีกประมาณ2ลีกเลยก็ว่าได้นะครับ ฮึบ โอ้โหคาถา ไอ โอ้โหหน้ากากหุ่นยนต์รองเท้ามืด รองเท้ามืด รองเท้ามืดโอ้โหหมดแล้วฮะ ไปกันต่อครับอีก3รอบเรียกได้ว่าเปิดแบบเรารัวเปิดแบบยาวๆเลยครับอันนี้เป็นไอดีของทางบ้านนะฮะ แล้วก็คือแบบอยากให้ได้มากที่สุดนะครับไหนๆก็ 3,000 แล้วอยากให้ได้มากที่สุดครับ ขอดาบอีกสักอันก็ได้มา โอ้โห ได้ตามใจนึกดาบ เฮ้ยมันเหลือรองเท้าจริงอะเนี่ยเฮ้ยทำไมดาบออกดีจังอะ รองเท้ารองเท้า รองเท้ามืด รองเท้า โอ้โห เฮ้ยแต่ดาบมาอีกแล้ว2ชิ้นแล้ว ดาบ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  โอ้ย rate กำลังมาเลยช่วงที่ผมแบบกำลังอัดคลิปอยู่ rate ดีมากอะนะครับโดนแน่นอน7ดาวออก2ชิ้นเลย เฮ้ยแต่ว่าแบบก็อยากได้8ดาวป่ะ <laughs> 8ดาวชิ้นใหม่เลยอะ ขอนอก rate ก็ได้เป็นอันอื่นก็ได้ครับที่ไม่ใช่รองเท้าก็ได้มา ขอนอก rate หน่อย โอ้โหนี่ไงเห็นไหมบ่นเยอะเล่าลงเตรียมมาแล้วขาดอะไรอีกเนี่ยอาพรของเล่าปีก็ไปแล้วนี่เล่าลงเตรียมก็มาไอ้ทวนของเตียวหุยก็มาแล้ว น่ะเล่าปีอ่ะ มาอีกนะกระบี่กระบี่ก็มาเล่าปี200สุดท้ายฮะมา ขออีกสักชิ้นได้ไหมโดนแน่นอน <laughs> ไอดีนี้ก็เรียกได้ว่าเกิดแล้วนะครับได้โดนแน่นอนไปถึง2ชิ้นด้วยกันนะครับพร้อมกับ8ดาวอีก2ชิ้นที่เป็นของกบนะครับก็เรียกได้ว่าเกิดแล้วแหละนะครับตอนนี้แต่ว่าถ้าได้รองเท้านี่ไอ้บอสมันจะแบกแบบหลังหักเลยแบกขึ้นไปแบบเพชร2ได้เลยนะครับเพชร2เพชร1ก็ว่าได้นะครับบอสมาบอส บอส รองเท้า รองเท้าบอส รองเท้าบอสโอ้โห หมดแล้ว3,000ไปดูกล่องการันตีครับสูตรเหมือนเดิมครับเราจะใช้กระโดด6ครั้งตาม PDK Ranger กดรับมาเลยครับ กระโดด1ครั้ง ครั้งที่1ครั้งที่2ครับรองเท้าต้องมาแล้วฮะจังหวะนี้ ครั้งที่3ครับเพื่อความโหดของ ID นี้ครั้งที่4ครับ ครั้งที่5ครับ และรองเท้าครั้งที่6รองเท้ามาเฮ้ยรองเท้า โอ้โห อันนี้ต้อง เขาบอกว่าขออภัยคุณฤทธิ์ จริงๆจากใจจริงเลย นะครับขออภัยคุณฤทธิ์มากครับ อย่างน้อยมันน่าจะออก8ดาวก็ได้ที่แบบชิ้นอื่นๆ อันนี้คือออก6ดาวในกล่องการันตี 3,000 นี่คือ เรียกได้ว่าก็ดวงค่อนข้างแย่นะครับอันนี้คือดวงแย่เนี่ยผมว่าจากกล่องการันตีเลยก็ว่าได้นะครับปกติแล้วกล่องการันตีเนี่ยถ้าได้7หรือ8ดาวเนี่ยมันจะถือว่าค่อนข้างดวงดีเลยแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะอย่างน้อยติดโดนแน่นอนมาถึง2ชิ้นนะครับอย่างน้อยแล้วก็เกียร์กบมาอีก2นะครับผมว่าทีมนี้ก็น่าจะไปได้อีกนะครับอีกสักนิดนึงเลยนี่ไง โดนแน่นอนธาตุไม้ครับมีลูเดียสพอดีเลยนี่ใส่ให้ได้ครับอัพให้เต็มเลยแล้วใส่ให้กับลูเดียสได้เลยนะเอามาสรุปเกียร์กันนิดนึงนะว่าเราได้อะไรกันบ้างเนาะ 3,000 รูบี้นะครับก็ได้เลยล่มอะไรเนี่ย โจมตีไกลใช้ skill พลังชีวิตเป็นสายว่องไวทำให้ stun ก็ไม่รู้จะใช้ได้ไหม <laughs> ก็ลองหาเอาใช้ดูเนาะได้ดาบมา2อันครับโดนแน่นอนนะครับแล้วก็ช่องกลางเราไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ได้ช่องท้ายมา1อันนี่หมวกคล่องตัวผมบอกได้เลยนะหมวกอันเนี้ยดีมากสำหรับสายว่องไวฮะดีมากๆเลยเนาะสายว่องไวเนี่ยใส่รถแร่3จุดได้เลยครับสำหรับอันนี้นะแล้วก็ได้6ดาวโคโรโบมาอันนึงขอดูสายว่องไวหน่อยสิ ถ้าเป็นโดนแน่นอนใช่ไหมผมแนะนำนะครับโดนแน่นอนเนี่ยใส่ให้กับบอส1ตัวแล้วก็ใส่ให้ลูเดียส1ตัวเนาะ2ตัวแล้วก็ถ้าเป็นอันเมื่อกี้ก็ใส่ให้อิสนะเลยนะครับไอตัวหมวกนะอิสนะเนาะส่วนล่มเนี่ยก็ใส่ให้อิสนะไปแบบเต็มๆเลยก็ได้นั่นเองนะครับผมก็ขอบคุณคุณฤทธิ์ด้วยแล้วกันแล้วก็ขออภัยด้วยที่ทางฝั่งของตู้ การันตีนะครับกล่องการันตี 3,000 เนี่ยได้เป็น6ดาวนะครับอันนี้ก็คือในใจผมก็อยากให้ได้รองเท้าแหละนะครับแต่ก็มันไม่ออกนะ <laughs> ดวงผมอาจจะมาได้ถึงแค่นี้แหละนะครับขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับอย่างน้อยเนาะได้โดนแน่นอนมาอัปเกรดทีมนะครับให้ได้ไปลีกไกลกว่านี้ขอดูลีกหน่อย ลีกมันจะได้ข้ามไปได้ไกลกว่านี้นะครับตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณเพชรปะเพชร3เพชร2อ๋อโอเคประมาณท้องหนึ่งนะครับมาผมได้นนได้นนแน่นอนมา2ชิ้นเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณเพชร2ก็น่าจะพอดันขึ้นไปได้นะครับผมก็ถ้าใครเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับอยากให้เปิดกระชากให้ก็ส่งมาได้ในแชทเพจนะครับก็เน้นๆก็ประมาณ 3,000 นะเน้นๆนะครับมันจะได้เปิดแบบคลิปยาวๆหน่อยนั่นเองนะครับค่ะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าจากคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย